จุดเกิดเหตุสาวตายโหง ในค่ำคืนที่ฝนกระหน่ำลงมาอย่างมืดฟ้ามัวดินไม่เกรงใจใคร ก็ได้หลายคนอาจจะพากันหลบฝนอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารต่างๆก็ว่ากันไป แต่มันกลับมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ขี่ฝ่าสายฝนไปแบบไม่กลัวว่าตัวเองจะเปียกปอน มันเป็นมอเตอร์ไซค์ของสาวโรงงานคนหนึ่งกับเพื่อนครับ หลังจากที่พวกเธอเลิกงาน ก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์กลับห้องเช่า แม้ว่าฝนจะตกลงมาหนักหนาแค่ไหนก็ตาม แต่ก็อยากจะกลับไปห้องพักอยู่ดี ในระหว่างที่ได้พากันขี่รถไปอย่างช้าๆระมัดระวังอยู่นั้น จู่ๆมันกลับมีรถกระบะคันหนึ่งวิ่งฝ่าสายฝนมาด้วยความเร็วสูง เมื่อทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดี จึงได้พุ่งเข้ามาชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของทั้งสองสาวเป็นอย่างจัง ผลจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น มันก็ทำให้ทั้งสองสาวถึงกับเสียชีวิตคาที่เลยล่ะครับ ไม่ได้ล่ำลาพ่อแม่ไม่ได้ล่ำลาญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายใดๆหรือแม้แต่กระทั่งแฟนหนุ่มของตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าเศร้าของคนที่ได้รู้ได้เห็นเหตุการณ์ คนขับรถกระบะคันนั้น ยอมรับว่าตัวเองเมา แถมฝนตกหนักแบบนี้อีกก็เลยไม่ได้ระวัง ความเมามันพรากชีวิตของผู้คนไปเยอะแล้วล่ะครับ ทั้งคนที่เมาเอง ทั้งคนอื่นที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ผ่านไป ความเฮี้ยนสยองขวัญมันก็ได้เกิดขึ้นมาบ่อยครั้ง ใครที่ขับขี่รถผ่านถนนตรงนี้ในเวลากลางคืน ก็มักจะพากันได้เจอได้เห็นวิญญาณของสองสาวคู่นี้ ออกมายืนโบกรถอยู่ข้างทางออกไปด้วย ใบหน้าที่พวกคนพากันได้เห็นนั้น มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวมีแต่เลือด บางคนก็เห็นเป็นใบหน้าที่ช้ำเลือดช้ำหนอง เสื้อผ้าของพวกเธอเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ แต่ช่วงเอวที่ต่ำลงมา กลับไม่เห็นมีอะไรเลย มันเหมือนกับว่าเห็นเป็นแค่ขนครึ่งตัว มันก็เลยทำให้คนที่ได้พบเจอนั้นมั่นใจว่าตัวเองนั้น ได้เจอได้เห็นผีอยู่อย่างแน่นอน ดีที่ว่าผีผู้หญิงที่พากันได้เจอได้เห็นนั้นไม่ได้ตามติดมาด้วย ชาวบ้านที่ได้เจอได้เห็นแบบนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียวครับ ยังมีชาวบ้านอีกมากมายหลายคน ที่ได้เจอในลักษณะคล้ายกัน บางคนก็เห็นผู้หญิงสองคนมายืนอยู่ข้างทาง ยืนอยู่แบบนิ่งๆแต่พอรถกำลังจะวิ่งผ่านพวกเธอไป ทั้งสองคนก็พากันได้ค่อยเงยหน้าขึ้นมาให้ได้เห็น มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวสุดๆเลยก็ว่าได้ จึงได้แต่รีบขับรถผ่านไปให้เร็วกว่าเดิม จนใครต่อใครต่างก็พากันบอกว่า ถนนตรงนี้มันมีผีดุเพราะเป็นจุดเกิดเหตุที่สองสาวเคยได้เสียชีวิต โดยเฉพาะชาวบ้านที่ขับรถกระบะผ่านตรงนี้ในเวลากลางคืน ก็มักจะพากันได้เห็นผู้หญิงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา พอจะถึงจุดที่เคยได้เกิดเหตุรถชนมอเตอร์ไซค์สองสาว มอเตอร์ไซค์คันนั้นก็เร่งเครื่องแซงขึ้นมา แล้วก็หักหน้ารถมาตัดหน้าให้ชน ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว คนขับรถกระบะบางคนสติดี ก็รีบเหยียบเบรกจอดรถลงไปดู แต่พอไม่เห็นจะมีอะไร ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีร่องรอยการชนใดๆก็เลยมั่นใจว่าตัวเองนั้น กำลังถูกผีหลอกอยู่อย่างแน่นอน จึงได้รีบวิ่งขึ้นรถขับออกไปอย่างรวดเร็วไม่อยากที่จะอยู่นาน คืนผีได้ออกมาเป็นตัวเป็นๆจะยุ่งเอา ส่วนรถกระบะบางคนที่ไม่มีสติ ตกใจที่ถูกรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าแบบนั้น ถึงกับเลือกที่จะหาพวงมาลัยหลบออก มันก็เลยกลายเป็นว่ากระบะของพวกเขาได้ตกข้างทางประสบอุบัติเหตุ ตอนที่ได้หักหลบออกไปนั้น คนขับรถกระบะบอกว่า ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาอย่างดังในรถ มึงฆ่าพวกกูต้องชดใช้ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่คนเดียวครับที่ได้เจออะไรแบบนี้ คนขับรถกระบะที่เลือกหักหลบออกนั้น มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงพูดในแบบเดียวกัน ดีที่พวกเขาไม่ถึงกับล้มหายตายจาก แค่บาดเจ็บเล็กน้อยก็เท่านั้นเอง ไม่งั้นก็อาจจะไม่รู้ว่า มันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นณจุดเกิดเหตุตรงนี้ด้วย ซึ่งเรื่องแบบนี้นั้น มันก็แล้วแต่ว่าใครจะโชคดีได้เจอได้เห็น ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เจอกันหมดจริงไหมล่ะครับ บางคนผ่านไปผ่านมาทุกคืนก็ไม่เคยจะได้เจอได้เห็นอะไรสักครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เอ็มกับอาสองเพื่อนรัก ที่ชอบขับรถกระบะเที่ยวกลางคืนเป็นชีวิตจิตใจ หลังจากที่เลิกงานแล้ว ก็เลยได้พากันขับรถกระบะคู่ใจออกหาเที่ยวตามปกติ ยิ่งตอนนั้นเงินเดือนเพิ่งจะได้ออก จึงไม่ได้คิดอะไรกันมากมาย เที่ยวจนดึกดื่นตามประสา ประมาณตีหนึ่ง จึงได้พากันขับรถกลับบ้านพักเพื่อพักผ่อน วันนี้พวกเขากลับเลือกเส้นทางที่ไม่เคยได้ไปมาก่อน แล้วมันก็บังเอิญครับว่า มันเป็นถนนที่สองสาวที่เคยเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนั่นเอง และมันก็เป็นถนนที่ผู้คนพากันได้เจอได้เห็นผีของสองสาวออกมาหลอกหลอนอยู่บ่อยๆมากๆนั่นเอง ยิ่งเป็นรถกระบะที่ทำให้พวกเธอต้องตายอย่างน่าสงสาร ผีสาวทั้งสองจึงมักจะออกมาปรากฏตัว เพื่ออยากจะเอาคืนคนที่ทำให้ตัวเองได้เสียชีวิต ซึ่งก็ไม่ได้เลือกดอกครับว่าเป็นใคร ทั้งๆที่คนที่ขับรถชนพวกเธอตายนั้น ก็ได้ถูกตำรวจรวบตัวไปแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะว่า เธอตายแบบตายโหง ก็เลยรู้สึกแค้นแบบนั้นตามประสาของผีตายโหง ด้วยความไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองต้องมาตายแบบนี้ ชาวบ้านบางคนบอกว่า สองสาวอยากจะหาตัวตายตัวแทนตัวเองมากกว่า เลยออกมาหลอกหลอนผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา สองหนุ่มผู้ไม่เคยสนใจเรื่องอะไรแบบนี้ แม้ว่าสองสาวที่ได้เสียชีวิตไปนั้น จะทำงานอยู่โรงงานเดียวกันกับตัวเองแท้ๆก็ตาม ชาวโรงงานต่างก็พากันพูดถึงเรื่องราวของสองผีสาวบนท้องถนน แต่พวกเขาก็ไม่เคยได้สนใจครับ เพราะคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง จะสนใจไปทำไมกันล่ะ คนตายก็คือคนตาย พวกเขาสนใจแต่คนเป็นเท่านั้น คืนนั้นหลังจากที่พากันออกมาจากร้านคาราโอเกะที่มีสาวสวยแล้ว พวกเขาก็พากันขับรถออกไปตามถนนเรื่อยๆ พอดีว่าตาไว มองเห็นแสงไฟด่านของคุณตำรวจตั้งอยู่ข้างหน้า จึงได้พากันเลี้ยวเข้าไปถนนอีกเส้นหนึ่งในทันที ซึ่งมันก็ช่างแตกต่างจากถนนเส้นเมื่อกี้ยิ่งนัก ที่มีรถราวิ่งกันมากมายหลายคัน แต่พอที่เลี้ยวรถเข้ามาเส้นนี้แล้ว มันกลับไม่มีรถเลยสักคันเดียว เอ็มที่เป็นคนขับพูดหยอกกับเพื่อนว่า มีตำรวจตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์แบบนั้น ยังจะพากันขับรถเข้าไปหาอีกโง่จริงๆเลย แม้ว่ามันจะไม่มีเพื่อนร่วมทาง แต่ทั้งสองก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ คิดว่าดีซะอีกจะได้เร่งเครื่องกลับอย่างเต็มที่เลย เอ็มเปิดเพลงอย่างดัง จะได้สนุกสนานกับการขับขี่รถ เดินทางแค่สิบกิโลเมตรเท่านั้นก็จะถึงบ้านพักแล้ว พอรถได้วิ่งเข้ามาในถนนเส้นนั้นได้สักพัก อาที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับ กลับได้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ทำท่าเหมือนจะโบกรถขอไปด้วย ด้วยความที่ตอนนั้นพากันดื่มมาจนเกริ่มๆได้ที่ เมื่อมีผู้หญิงมายืนโบกมือขอความช่วยเหลือจะปล่อยผ่านได้ยังไง จึงได้บอกเพื่อนไปว่า จอดหน่อยเพื่อน เธออยากให้ช่วยอะไร ไม่แน่คืนนี้เราอาจจะมีอะไรสนุกๆทำก็ได้นะเว้ยของฟรีด้วย เอ็มที่เป็นคนขับรถรีบยกคันเร่งแต่ไม่ได้เบรกแต่อย่างใด ก่อนจะพูดถามออกมา จอดทำไมวะเพื่อน ข้าไม่เห็นจะมีใครเลยนี่หว่า ผู้หญิงที่เอ็งว่าเธออยู่ที่ไหนกันล่ะ เมื่อเพื่อนพูดขึ้นมาแบบนั้น อาก็ถึงกับขนลุกขึ้นมาเลยแล้วครับ ตอนที่รถได้วิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่ข้างทาง เขาที่จ้องมองดูอยู่ตลอดก็มองเห็นเธออย่างชัดเจน แถมผู้หญิงคนนั้นเธอยังหันหน้าจ้องมองตามมาอีกด้วย อาก็เลยพูดแซวเพื่อนแกมจริงไปว่า เอ็งเมาเลยมองไม่เห็นหรือว่าเอ็งตาถั่วกันแน่วะเพื่อน สาวสวยยืนอยู่ข้างทางตัวเป็นๆขนาดนี้ เอ็งตาบอดหรือยังไงถึงจะมองไม่เห็นวะ อายังไม่คิดหรอกครับว่า ตัวเองกำลังได้เจอผีอยู่หรือเปล่าเพื่อนถึงมองไม่เห็นแบบนั้น เขาคิดแค่ว่าเอ็มเพื่อนรักอาจจะแกล้งก็ได้ แต่ทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนเดิมเธอก็ออกมายืนอยู่ข้างทางข้างหน้าอีกแล้ว คราวนี้อากับเห็นมีผู้หญิงเพิ่มขึ้นมาอีกคนเป็นยืนอยู่ข้างทางสองคน เพียงแต่ว่าสภาพของสองสาวที่เขาได้มองเห็นในตอนนั้น พวกเธอก็มีสภาพที่ไม่ปกติ ทั้งสองยืนอยู่ในอาการที่ตัวแข็งทื่อยังกับหุ่นยนต์ไม่ไหวติง แล้วอยู่ดีๆเสื้อผ้าของพวกเขานั้น กลับพากันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำได้เอง จากเสื้อสีธรรมดา มันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงยอมๆแบบนี้ไม่ใช่แล้ว เขาได้หันไปมองเอ็มเพื่อนรักที่เป็นคนขับรถ อยากจะรู้เหมือนกันว่า เพื่อนจะเห็นสองสาวที่ยืนอยู่ข้างทางนั่นหรือเปล่า เขาเห็นเอ็มเพื่อนรักนั้นลูบปากมีสีหน้าที่ปกติ เหมือนไม่ได้เห็นอะไรแปลกๆก่อนที่เพื่อนจะพูดถามขึ้นมา มีอะไรวะเพื่อน อยากให้ข้าจอดรับสาวหรือไง สวยขนาดนี้ไม่ต้องบอกข้าก็จอดปุ้ย เอ็มพูดขึ้นมาแค่นั้น แล้วก็ตีไฟเลี้ยวเข้าจอดข้างทาง ตรงที่สองสาวนั้นได้ยืนอยู่นั่นเอง แต่อาที่นั่งอยู่ข้างๆนี่สิครับ เมื่อได้เห็นสองสาวอย่างชัดเจนใกล้ๆมันก็ทำให้เขาแทบจะสิ้นสติ ก็ใบหน้าของพวกเธอนั้น มันช้ำเลือดช้ำหนองน่ากลัวนะสิครับ นี่พวกเธอก็ต้องเป็นผีอย่างไม่ต้องสงสัย อาอยากจะบอกเพื่อนให้รีบขับรถออกไปจากตรงนี้เถอะอย่าจอดเลย แต่ปากของเขามันกลับพูดไม่มีเสียงออกมา กลายเป็นน้ำอมืออึงซะแบบนั้น แถมเพื่อนยังได้ลดกระจกลงอีก อาได้กลิ่นคาวเลือดเข้ามาในรถ ส่วนเอ็มที่เป็นคนขับนั้น เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า มีอะไรให้ช่วยไหมครับคนสวย หอมจังเลยนะใช้น้ำหอมอะไร ได้ยินที่เพื่อนพูดมาแบบนั้น อาก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยแหละครับ เขาได้แต่คิดว่า กูเหม็นแทบตายแต่มึงกลับบอกว่าหอม ใบหน้าก็แทบดูไม่ได้มึงกลับบอกว่าสวย ไอ้เพื่อนเองสวยมึงบ้าจริงๆ ทันใดนั้นเอง มันกลับได้มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาอย่างดัง มึงฆ่าพวกกู เอ็มรีบหันไปมองตามเสียงที่ได้ยินนั่น คราวนี้สองสาวที่เคยได้ยินอยู่ข้างทาง พวกเธอหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ แต่เอ็มที่เป็นคนขับรถนั้น เขากลับได้ร้องแหกปากขึ้นมาอย่างดังว่าผีหลอกผีหลอก แล้วก็เหยียบคันเร่งพุ่งออกไปจากตรงนั้น แต่ด้วยความที่ขาดสติ รถที่ได้พุ่งออกไปมันกลับได้พุ่งเซถลายจนตกข้างทาง ดีที่ว่าทั้งสองคนไม่ได้เป็นอะไรมากครับ มันไม่ได้มีต้นไม้แค่เป็นทุ่งหญ้ารกๆก็เท่านั้นเอง จึงสามารถที่จะถอยหลังขึ้นมาจากข้างทางนั้นได้ ก่อนที่เอ็มกับอาจะพากันรีบขับรถกลับบ้านของตัวเองไป เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น มันก็ทำเอาทั้งสองคนนั้นไม่กล้าที่จะพากันไปเที่ยวกลางคืนอีกนานเลยแล้วครับ เอ็มได้มาเล่าที่หลังให้กับอาเพื่อนรักฟังครับว่า ตอนที่เขาได้จอดรถข้างทางนั้น เขาเห็นเป็นผู้หญิงสองคนยืนโบกรถอยู่ ทั้งสองสาวนั้นค่อนข้างที่จะสวยมากๆแต่พอได้จอดรถแล้ว จู่ๆพวกเธอก็มีใบหน้าที่เปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าที่เน่าเฟะช้ำเลือดช้ำหนองน่ากลัว เอ็มกับอาก็เลยได้พากันไปถามผู้คนในโรงงานว่า ถนนตรงนั้นมันได้เคยเกิดอะไรขึ้นมาหรอ ผีสองสาวนั้นเป็นใครกันถึงได้เฮี้ยนขนาดนี้ พวกเขาก็เลยได้รู้ประวัติความเป็นมา และก็ได้รู้อีกครับว่า มันไม่ได้มีแค่ตัวของพวกเขาเท่านั้น ที่พากันได้เจอได้เห็น ถูกผีสองสาวคนนั้นหลอกหลอน คนอื่นๆก็ถูกหลอกมาแล้วไม่ใช่น้อย แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เคยถูกผีสองสาวตัวนี้หลอกมาเหมือนกัน ตำรวจท่านนั้น ขับรถมาดีๆจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตาลีตาเหลือกมาบอกว่าช่วยด้วย มีรถเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้ให้ตามไปช่วยที ตำรวจท่านนั้นก็เลยได้ขับรถตามผู้หญิงคนนั้นไป แต่จู่ๆ เธอกลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา และมันก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรเลยที่ถนนตรงนั้น จนวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆความเฮี้ยนของสองสาวคู่นี้ มันถึงได้ค่อยๆน้อยลงน้อยลงไปตามกาลเวลา ไม่ค่อยมีใครได้เจอได้เห็นอีก ทั้งๆนี้ก็ไม่ได้มีใครมาทำอะไรหรอกครับ มันอาจจะเป็นด้วยว่า พวกเธออาจจะเบื่อแล้วกับการได้ออกมาหลอกหลอนผู้คน หรือว่าบางที พวกเธออาจจะพากันไปอยู่ที่ใหม่ หรือว่าอาจจะได้ไปเกิดบนภพภูมิใหม่ก็ได้ใครจะไปรู้ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
คน หรือหุ่นไล่กา เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้าเราเอง มันเกิดขึ้นมานานมากแล้ว ตั้งแต่ที่น้ายังเป็นวัยรุ่น พอดีช่วงนั้น ญาติๆเขานัดกันไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี จะไปเที่ยวกันสามวันสองคืน พักบังกะโลแถวบางแสน ด้วยความที่น้าเราเรียนภาคค่ำเลยต้องตามไปทีหลัง ลุงเราก็เลยอยู่รอไปพร้อมน้า โดยการเดินทางรอบนี้มีสี่คน คือน้าเรา น้าชายแฟนของน้า ลุงและก็ป้า ลำดับที่นั่งจะเป็นแบบนี้ ลุงขับรถ ป้านั่งหน้า ส่วนน้ากับแฟนนั่งอยู่ด้านหลัง แก๊งนี้ออกเดินทางกันดึกมากๆ เพราะกว่าน้าเราจะเลิกเรียนก็สามทุ่มครึ่ง แล้วก็จะกลับมาอาบน้ำแต่งตัวอีก ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้ ถนนยังไม่ดี รถก็ยังไม่แรง การขับรถในสมัยก่อนจะใช้เวลานานกว่าสมัยนี้เป็นเท่าตัว ถึงเวลาล้อก็หมุน ไม่แน่ใจว่าลุงขับไปถึงช่วงไหน แต่อีกไม่กี่สิบโลก็จะถึงที่พักแล้ว เวลาตอนนั้นน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองได้ ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าลุงขับวนอยู่ที่เดิม ซึ่งเราก็รู้สึกเหมือนกัน แถวนั้นมันก็มืดมาก ไม่มีบ้านคนเลย มีแต่ป่า แถมถนนก็ยังเป็นเลนเดียว ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีรถสวนมาเลย คือถ้าไม่รถสวนมาก็จะได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อย เพราะจะได้บอกถามทางได้ พอขับไปสักพัก ลุงก็เห็นแสงไฟลิบๆฝ่าความมืดมาก็ใจชื้น คิดว่าแสงนี้ ถ้าไม่มาจากบ้านคน ก็คงจะมาจากชาวบ้าน ที่ออกมาหากบหาเขียด ลุงก็ขับรถเลี้ยวเข้าซอยตามแสงลิบๆไป ในซอยนั้นมันมืดและก็เงียบมาก แต่ก็ยังเห็นแสงไฟลิบๆอยู่ ลุงขับเข้าไปถึงประมาณกลางซอย ก็เห็นคนกำลังเดินอยู่ โดยที่มีหมาหลายตัวลายล้อม ลักษณะคือหมาเดินไปพร้อมกับเล่นไปกับคนคนนั้น ลุงก็กล่าวว่าจะถามทางจากคนนี้ ก็เลยค่อยๆขับช้าลงและก็ชิดไปทางคนนั้น สักพักน้าชายก็พูดเสนอว่า เดี๋ยวเราถามทางจากคนนี้แล้วกัน ยิ่งขับเข้าไปใกล้ ก็เหมือนยิ่งไกลออก แต่พอหลังจากที่น้าชายพูดจบ ยิ่งขับเข้าไปก็ยิ่งใกล้ เหมือนเจ้าตัวเดินชะลอ เพื่อให้รถจอดถามยังไงอย่างนั้น แสงไฟหน้ารถสาดไปถึงผู้ชายคนนั้น ลักษณะของเขาก็คือ ผมยาวประป่ากลางๆเหมือนมีฟางติดตามหัวและก็ตัว เสื้อผ้าสีมอมมอมขาดขาด เสื้อออกนอกกางเกง มีผ้าขาวม้าเก่าๆผูกเอว คือหน้าเราบอกว่าลักษณะคนคนนี้เหมือนกับหุ่นไล่กาเดินได้ เขาเดินแข็งๆทื่อๆส่วนหมาประมาณสี่ห้าตัวที่เดินรอบๆเขาเป็นหมาดำตัวใหญ่ ดวงตาแดงก่ำสะท้อนกับแสงไฟหน้ารถ ตอนนั้นทั้งรถเงียบกริบ น้าเหล่านี้นั่งก้มหน้าได้แต่ภาวนาในใจว่าอย่าจอดถามทางเด็ดขาด ไม่งั้นเขาต้องขึ้นรถมากับเราแน่ๆน้าเราแน่ใจมากว่านี่ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เพราะแสงไฟหน้ารถสาดไปเขาไม่มีเงาเลย แล้วน้าเราก็ดันนั่งฝั่งเดียวกับผู้ชายคนนั้นยิ่งชิดเข้าไปอีก ส่วนลุงก็รู้แล้วแหละว่าแก๊งนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน แต่ก็ยังใจแข็งขับต่อไปเพื่อให้ผ่านไปเร็วๆซึ่งลุงเราก็เบนขวาออกมาเพื่อจะได้ห่างจากเขา แต่ตอนที่กำลังจะผ่านก็คือ อยู่ดีๆผู้ชายคนนั้น ก็มาเดินแนบกระจก แนบกระจกแบบเฉียดตัวเลย น้าเราก็แอบมองประจวบกับหน้าเขาแนบมาพอดี น้านี่จิกเสื้อตัวเองแน่นก้มหน้าอย่างเดียว ตอนนั้นทั้งรถยกเว้นลุง คือก้มหน้ามองมือตัวเองกันหมด พอผ่านได้ ลุงเราก็เหยียบส่งเลย แต่ลุงบอกว่าไม่กล้ามองกระจกหลังกับกระจกมองข้างเพราะกลัวจะเห็น พอขับไปสุดซอยก็เป็นทางเลี้ยว ลุงก็เลี้ยวออกมา ตอนนี้ถนนกลายเป็นสองเลนแล้ว มีไฟทางสีส้ม ขับไปสักพักก็เจอปั๊มก็เลยขับเข้าไปจอด แล้วก็ไปถามทางด้วย พอรู้ทางลุงก็ขับมาเรื่อยๆจนถึงที่พัก คนในรถก็เริ่มคุยกัน ทุกคนก็ลงมติกันว่า คนคนนั้นอาจจะทำให้หลงมาเพื่อเจอเขาก็ได้ เพราะพอเจอเสร็จปุ๊บ สักพักเราก็หาทางออกได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไกลจากที่พักเลย แถมลุงก็ดูมั่นใจทางมากเพราะปกติขับมาก็ไม่เคยได้หลงเลย เรื่องนี้ทุกคนก็เลยสรุปว่าเขาอยากให้เจอก็ได้ ก็เลยพามาให้เจอ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด